ลูกหลานซ้อมมา2 เดือนเต็มครับ ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดงที่มีชื่อว่า ฟ้อนฉวยไถบุญบั้งไฟไทยตำบลขนุนสวดสวดเจ้าบาทนะครับ
กับเป็นการแสดงฟ้อนรำของหมู่ 14 นะครับนำโดยท่านคติยาเชื้อลีนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลขนุนหมู่ที่ 14 นะครับและท่านผู้ใหญ่อนันทิดาจันธรรมนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 14 พร้อมด้วยชาวบ้านนาทรายหมู่ที่ 14 ส่งเข้าประกวดครับขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
บัดนี้ ข้าจักย้อมือน้อมยังกระหม่อมจอมขวัญ ศีลการวันท้าของขมาพระเมียไทย อันว่าในการนี้สุภศรีสุทธิโส จังได้ย้อนกฟอนมาหุ้มทอนอ่อนถวย ปุ่นแปลงดีดาด้วยขั้นทศาสตร์ดวงหอม น้อมนิ้วมั่งขั้นสีมโหรีเสียงสอง มาสลองประคมให้สีผไทยทุกแดนดาน ทะเลิงตะวันพันปีเจ้า ถ้าเนายังอยู่เจริญเลยแล้ว
ชาตินี้ที่หากต้องช้ำย้อนไอ้คำข้ากับพ่อ
โอ้มีกระรอกดอนน้ำบอดี กระรอกดอนนี่คือเป็นตัวแทนของท้าวพังคีเนาะ นะครับเป็นผู้ที่ผุดขึ้นมาจากเมืองพญาเมืองบาดาลนะครับ
พ่อกันชา
มายนโฉมนางไอ่เนาะ กิตติศัพท์ความงามของนางไอนี่เรื่องลือไปหอดเมืองบาดาลนะครับ พญานาคก็ยังต้องขึ้นมาเบิ่งนะครับพี่น้อง
ชาติใด ผู้หญิงในใจ คือน้องไอ คำ
หลีกทางให้กระรอกดอนเนี่ยเด้อมันสิแลนต่ำเด้เนี่ยกระรอกดอนเนี่ยเพิ่นสีแขนกระดิ่งไว้ที่ข้อนะครับเป็นสัญลักษณ์กระดังดิ่งๆเพื่อเรียกให้นางไอได้ยินนะครับ ตอนนี้กระรอกหยังน้อนี่เนาะ
ไอ้คำเอ๋
โอ้นี่ท่านผู้ร่วมสนุกเนาะโอ้คุณยายโอ้ สนุกสนานยังแข็งแรงดีครับคุณยาย
สวรรค์
เยี่ยมเยี่ยมนะครับร่วมสนุกสนานประเพณีบุญเดือนหก
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาฮักเจ้าสัมปาแต่
นะครับในศาสตร์ปางก่อนนี่นางไอเพิ่นสิคู่กับท้าวพังคีเนาะแต่ว่าศาสตร์ปัจจุบันเพิ่นคู่กับผาแดงนะครับนางไอ นะครับเป็นนิทานปรัมปราเนาะนิทานเรื่องเล่าแต่คนโบราณกาลมานะครับ คนอีสานเฮานี่เก่งเรื่องเล่านะครับอันใดที่เนี่ยเพิ่นแต่งได้เบิดนะครับเรื่องเล่า นะครับแต่งให้เขาทุกสถานการณ์เลยน้องหานล่มก็เกี่ยวกับผาแดงนางไอนี่เด้ครับพี่น้อง พญานาค จมเมืองบาดาลไปเนาะ ก็น้องเป็นน้องหานเบิดเอาที่เซิง นะครับทุกขบวนเตรียมตัวเด้อหลังจากหมู่14ทำการแสดงเสร็จเพลงนี้เรียกรวมขบวนทั้ง7ขบวนนะครับทำการแสดงพร้อมกันทั้ง7ขบวน ในเพลงเดือน6นะครับฟ้อนรำทำการแสดงพร้อมกัน นะครับทุกขบวนให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวในระหว่างที่คณะกรรมการ รวมคะแนนนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับขบวนนางรำทั้ง7ขบวนนะครับตั้งขบวน เหมือนตอนเริ่มต้นนะครับ ร่วมทำการแสดงฟ้อนรำพร้อมกันทั้ง7ขบวนในเพลงบุญเดือน6 โอ้กระรอกตัวนี้คือดื้อเลยว่าแลนบ่เศร้าเลยว่ะ
กระรอกหาวศรีสะเกษ
กระรอกก็เป็นตาแสบเนาะตุปุตุปุอยู่ ตามปกตินี่กระรอกมันจะเป็นอาหารเนี่ยครับเมืองอันนี้เด้ครับเพราะว่าคนกินเนื้อกระรอกนี่เมือง พญานาคคนได้เครียดนะครับขึ้นมาจมเมือง ของนางไอนี่เป็นหนองหานบ่ตามตำนาน นะครับเหลือไว้ที่ดอนแม่หมายว่าซั่นผู้ใดแม่หมายบ่ให้กินเนื้อกระรอกเด้อว่าซั่น เนื้อกระรอกให้กินแต่คนโสด นะครับแม่หมายบ่ให้กินว่าซั่น โอ้ยเหลือแต่ดอนแม่หมายอยู่หนองหานเป็นตำนานเรื่องเล่า นะครับเล่าได้เบิดสู่เรื่องคนอีสานเฮา จักจริงบ่จริงกันตัวแต่เล็กหน่อยไว้เนาะพี่น้อง มืดก็อดเอานะครับเพื่อการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมเอากรรมการ พร้อมที่จะให้คะแนนแล้วลงไปรวมคะแนนด้านล่างแล้วเนาะ นะครับต่อไปก็เดี๋ยวเสร็จเพลงนี้นะครับ รวมทั้ง7ขบวนนะครับให้พร้อมนะครับหลังจบเพลงนี้รวมขบวนทั้ง7ขบวนเนาะขบวนฟ้อนรำทั้ง7ขบวนนะครับ ตอนนี้ คณะกรรมการเพิ่นจะลง